ผู้ชมคะวันนี้ก็พบกับไออีกแล้วนะคะวันนี้จะมารีวิวรถ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม สีเหลืองคันนี้ค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะล้อเป็นล้อแม็กนะคะยางเป็นยางใหม่นะคะคุณผู้ชมคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่ชอบรถขนาดเล็กนะคะสีจี๊ดจ๊าดสีโอ้โหแซ่บๆนะคะคันนี้นี่ตอบโจทย์เลยค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับรถ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่กังวลเรื่องการถอยหลังนี่หมดกังวลเลยนะคะเพราะว่า Mitsubishi Mirage คันนี้ของเรานะคะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังในกันทั้งหมดสองจุดด้วยกันค่ะผู้ชมค่ะและที่สำคัญนะคะคันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ได้นะคะผู้ชมค่ะสำหรับผู้ชมท่านไหนนะคะที่ใช้ชีวิตในเมืองนะคะต้องการรถขนาดเล็กกระทัดรัดนะคะคันนี้ตอบโจทย์นะคะและที่สำคัญนะคะช่องเก็บสัมภาระด้านหลังคือกว้างขวางมากๆนะคะสามารถขนสัมภาระได้เยอะเลยนะคะผู้ชมค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูภายในค่ะว่าสภาพภายในจะดีขนาดไหนนะคะตามมาเลยค่ะ ภายในของ Mitsubishi Mirage คันนี้นะคะภายในนะคะเป็นเบาะผ้ากึ่งหนังนะคะผู้ชมคะเครื่องเสียงนะคะสามารถทั้ง CD เอ็ม พี สาม นะคะและที่สำคัญนะคะคันนี้นะคะเป็นรถสภาพดีและรถมือเดียวค่ะคุณผู้ชมค่ะ ค่ะสำหรับรถ Mitsubishi Mirage หนึ่งจุดสอง GLX ปี สองพันสิบสาม สีเหลืองเป็นรถสภาพดีเป็นรถมือเดียวคุณผู้ชมราคานะคะราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมว่าราคานี้คุ้มมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับท่านไหนนะคะที่สนใจช่องทางที่ติดต่อด้านล่างคลิปนะคะไอ้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งกริ๊งกริ๊งเป็นกำลังใจให้ไอ้ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ